ปฏิกิริยาของสัญญาณการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์โลกก่อนจะเข้าสู่ยุคของพระศรีอาริย์ พุทธทำนายเอาไว้ก่อนจะเข้าสู่ยุคของพระศรีอาริย์ จะเกิดปฏิกิริยาที่เห็นชัดเจนต่อมนุษย์โลกดังนี้ 1. จะเกิดภัยพิบัติหนักขึ้นทั่วโลก 2. จะเกิดสภาวะความอดอยากหนักไปทั่วโลกจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกอย่างฉับพลัน 3. จะเกิดโรคระบาดและโรคอุบัติใหม่ติดต่อกันหลายโรค ทำให้มนุษย์โลกล้มตายลงเป็นใบไม้ร่วง 4. จะเกิดภัยพิบัติจากสารกัมมันตภาพเคมีและอาวุธทำลายล้างกันเองของมนุษย์โลก 5. มนุษย์โลกจะมีสติปัญญาลดน้อยลง และไม่อยู่ในศีลธรรมเพิ่มมากขึ้น 6. ทุกศาสนาบนโลกนี้จะเสื่อมโทรมลงไม่มีใครให้ความสนใจอีก แต่จะก่อเกิดกลุ่มคนที่เป็นมนุษย์แสงที่มีสติปัญญาสูง หมดจากกิเลสและความโลภ มีคุณธรรม ซื่อตรง และมีความเด็ดขาดสูง มารวมตัวกันสร้างอารยธรรมขึ้นมาใหม่ ย้อนไปในยุคแรกต้องนั่ง time machine ไปดู และนั่งให้ตายก็หาไม่เจอ เพราะพระพุทธเจ้าในยุคแรกนั้น มีอายุการเกิดขึ้นนับเป็นกัปหรือกัลป์ แปลว่าเป็นช่วงระยะเวลายาวนานมาก จนไม่สามารถระบุเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีได้ จนมาถึงพระพุทธเจ้าในยุคที่สองมี4พระองค์ ใน3พระองค์แรกบำเพ็ญเพียรบารมี1อสงไขย เท่ากับ100,000 ปียกกำลัง20เศษ1กัน ในปัจจุบันเท่ากับ 129,600 ปี กล่าวคือ ยาวนานจนไม่ต้องไปคิดให้ปวดหัว จะมีแค่พระพุทธเจ้าพระองค์ที่4ในปัจจุบันนี้ที่มีกับเวลาของตนเองแค่เพียง 5,000 ปี ส่วนองค์ที่5ยังไม่มาเกิดและคาดว่า จะมีการอายุยาวนานหลายแสนปีของโลกมนุษย์ นี่เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าแบบคร่าวๆแต่เมื่อย้อนไปดูบันทึกตำราของชาวฮินดู หรือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก็มีการระบุว่า พระศิวะเทพนั้นก็มีอายุหลายแสนกัป เช่นเดียวกัน หากชาวแสงพิจารณาให้ดี ก็จะเห็นจุดที่น่าสังเกตว่า แท้จริงแล้ว มหาเทพทั้งหลายที่ชาวฮินดูนับถือนั้น จะมีอายุในช่วงหลายแสนกัป ก็ล้วนไปตรงกับการกำเนิดเกิดขึ้นของพระพุทธองค์ ในยุคแรกทั้งสิ้น และสิ่งที่ผมเคยเชื่อมานานแล้วว่า พระศิวเทพ พระนารายณ์ หรือพระพรหมนั้น ก็ล้วนเป็นหนึ่งในนิมิตของการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าในยุคแรก ที่ชาวฮินดูได้รู้จักมาก่อนใคร กับคำว่าศาสนาพุทธกับศาสนาฮินดู ศาสนาไหนเกิดมาก่อน ก็ตอบได้ว่า ไม่มีศาสนาไหนเกิดก่อนใคร มีแค่เพียงคำว่า ชาวฮินดูกับชาวพุทธเท่านั้น ชาวฮินดูกับชาวพุทธ ก็คือผู้คนที่เชื่อในสิ่งที่มีอยู่จริงของเทพต่างๆ ยังก้มกราบไหว้สักการะบูชา เพื่อขอพรและสิ่งที่ปรารถนาให้กับตนเอง ส่วนศาสนาพราหมณ์ฮินดูกับศาสนาพุทธ ก็คือมุ่งสอนให้ทุกคนละเว้นความชั่ว และเร่งปฏิบัติตนให้เป็นพวกรูปธรรมขั้นสูง ให้รู้แจ้งเป็นจริงต่อความเป็นไปของสรรพสิ่งต่างๆ อย่างมีสติไม่งมงาย และให้มองความตายเป็นเสมือนเพื่อนข้างกาย อยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข ไม่ไปเบียดเบียนใคร เข้าสู่ปริมักษ์และมองถึงการเกิดขึ้นของขันธ์ทั้งห้า และการดับลง และสิ้นสลายไปของขันธ์ห้า อย่างมีสติและเข้าใจ รู้เหตุปัจจัยการเกิดขึ้นและดับลง และมองเห็นหน้าที่ของชาวแสง ของตนเองว่า มาเกิดบนโลกนี้เพื่อมาทำวัตถุประสงค์หรือภารกิจอันใด ส่วนข้อที่3นั้น อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไม่มีอยู่ในพระพุทธเจ้า และองค์ศิวะมหาเทพแต่อย่างไร มีแต่ในหนังสือและละครที่เขียนแต่งกันขึ้นมาเอง เพื่อสรรเสริญเคารพพระองค์ แต่ความแน่นอนที่มีอยู่จริงนั้น มีอยู่ในทั่วจักรวาลของชาวแสงที่เล่ากันว่า แท้จริงแล้ว พระศิวเทพนั้น ก็คือพระพุทธเจ้าในยุคแรก หรือจะเรียกว่า พระพุทธเจ้าผู้เกิดมาพร้อมกับการสร้างโลก และจักรวาลขึ้นมาเป็นพระองค์แรกนั่นเอง และคำว่ามหาเทพ เทียบได้กับพระศาสดา ซึ่งหมายความว่า เป็นผู้ตรัสรู้และเห็นความจริงของการเกิดขึ้น ดับลง และการแปรเปลี่ยนไปของทุกสรรพสิ่ง ในทุกกาแล็กซี่และจักรวาล ที่เป็นหน้าที่ของพระเจ้าที่เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งต่างๆนี้ ให้เกิดขึ้นมาสมดุลกันของทุกดวงดาว ของแต่ละกาแล็กซี่และจักรวาล พระศาสดาและมหาเทพ ล้วนเป็นกลุ่มที่มาจากดินแดนวิมุตตะ ที่เป็นกลุ่มชนที่มีรูปธรรมสูงที่สุดของทุกกาแล็กซี่และทุกจักรวาล ตั้งอยู่บนสูงสุดของห่วงโซ่ ผู้ปฏิบัติจิตที่มีความละเอียด ถึงขนาดไม่มีแม้แต่กล้องขยายชนิดใด สามารถส่องเห็นได้ คือใสบริสุทธิ์ จนมองเห็นแต่ความว่างเปล่า แต่มีแสงส่องประกายแวววาว ที่สวยงาม ไม่มีวันจบสิ้นลง เป็นผู้อยู่เหนือกาลเวลา ไปมาได้ในทุกมิติของจักรวาล ก็ไม่ต้องแปลกใจไปว่า การเคารพบูชาองค์ศิวะมหาเทพ หรือพระนารายณ์ พระพรหม พระวิษณุ พระพิฆเนศนั้น ก็คือการบูชาเคารพต่อพระพุทธเจ้าในยุคแรก ที่สามารถเดินทางข้ามมิติของทุกจักรวาล ไปได้อย่างอิสระเสรี หากเพียงแต่ว่าชาวแสงนั้น จะเคารพบูชาพวกท่านกันแบบงมงาย หรือจะเคารพบูชาพวกท่าน แบบประพฤติและปฏิบัติตนเองให้เป็นพวกรูปธรรมชั้นสูงเหมือนพวกท่าน คือมีสติปัญญาสูง และรู้หน้าที่ของตนเองว่า ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ หรือดาวไกอานี้ มาทำภารกิจอะไร และเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว จะกลับดวงดาวของตนเองได้อย่างไร เหมือนที่พวกท่าน คอยลงมาเวียน คอยส่งสัญญาณให้พวกชาวแสง ให้เร่งปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้เสร็จสิ้นลงในเร็ววัน